สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Plant vs Zombie EP ที่ 24 แล้วนะครับ ครับผมจาก EP ที่แล้วนะครับ เราได้ปราบบอสไปนะครับ ดร.ซอมบอสใน Adventure ในเลเวลที่ 10 ของโหมดหลังคานะครับ แล้วเรามาดูกันว่าเราปลดล็อกอะไรกันบ้างครับ ครับผมอย่างแรกเลยนะครับ คือร้านค้านะครับ แล้วก็โบนัสเกมนะครับ แล้วก็ More Way to Play นะครับ คือเป็นพวกมินิเกมนะครับ แล้วก็ Zen Garden นะครับ เป็นที่สำหรับปลูกต้นไม้นะครับ ครับผมเราเริ่มจาก Zen Garden ก่อนเลยครับ เราเข้าไปดูที่ Zen Garden ก่อนเลยครับ ครับ Zen Garden นะครับ ตอนนี้เรามีต้นไม้เยอะมาก ยังไม่ได้รดน้ำต้นไม้กันเลย ก็จะประกอบไปด้วยฝักบัวรดน้ำนะครับ ถุงปุ๋ย แล้วก็หีบเพลงนะครับ แล้วก็ถุงมือ แล้วก็จุดขายต้นไม้นะครับ ส่วนอย่างอื่นเพิ่มเติมเราก็ต้องไปซื้อตรงท้ายรถของคุณเดฟนะครับ ครับผมสำหรับอันที่เราปลดล็อกต่อไปคือช็อปนะครับ คือท้ายรถของคุณเดฟครับ มีอะไรขายกันบ้างเราไปดูเลย ก็จะมีเบคอนนะครับ แล้วก็เครื่องดูดฝุ่นอันใหม่ ซึ่งเราซื้อไปแล้ว แล้วก็เป็นคาดนะครับสำหรับ Zombie ตัวแรกที่เดินมาจากด้านฝั่งของ Zombie นะครับ มันจะชนคาดนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องขัดหลังคานะครับ อันนี้เราก็ซื้อไปแล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นส่วนด้านล่างก็จะเป็นพืชนะครับ ที่เราเคยนำเสนอไปแล้วใน part ก่อนๆนะครับครับผมหน้าต่อไปก็จะเป็นพืชแบบอัปเกรดนะครับ ก็จะมีตัวหนามตัวแม่เหล็ก แล้วก็ แตงโมน้ำแข็งนะครับ แล้วก็คอปแคนนอนนะครับ ตัวปืนใหญ่ แล้วก็ตัวมันก๊อปปี้นะครับ ส่วน อันสุดท้ายนี่ก็จะเป็น ตัวรักษาวอลนัทนะครับ เมื่อวอลนัทบาดเจ็บเราก็ใช้ตัวนี้รักษาได้นะครับ ครับผมหน้าต่อไปครับ หน้านี้ก็จะเกี่ยวกับพืชในสวนของเรานะครับ ก็จะมี ต้นเดซี่นะครับขายในราคา 5,000 นะครับเป็นต้นอ่อนเดซี่นะครับ แล้วก็ฝักบัวสีทอง ซึ่งจะรดน้ำได้ เป็นวงกว้างครับแล้วก็ถุงปุ๋ย เพื่อให้ต้นไม้เจริญเติบโตนะครับ แล้วก็สเปรย์ฉีดน้ำ ซึ่งเราจะซื้อได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ จะเป็นหีบเพลงนะครับ ซื้อได้ครั้งเดียว แล้วก็ถุงมือนะครับสำหรับย้ายต้นไม้ครับจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งนะครับ ครับผม หน้าถัดไปครับ ก็ยังอยู่ในเซนการ์เด้นของเรานะครับ อันแรก ก็จะเป็น ฉากในนะครับสำหรับปลูกพืช ที่โตในตอนกลางคืนนะครับ อันถัดไปก็จะเป็น ฉากในน้ำนะครับ ใช้สำหรับปลูกพืชที่อยู่ในน้ำนะครับ แล้วอันถัดไปก็จะเป็นรถเข็นนะครับ ซึ่งใช้ ย้ายต้นไม้ครับไปตามฉากต่างๆนะครับ แล้วก็อันถัดไปก็จะเป็นหอยทากนะครับ จะเป็นผู้ช่วยเราสำหรับเก็บเหรียญนะครับตอนที่ดอกไม้ ผลิตมานะครับ ส่วนกล่องด้านล่างนะครับกล่องของขวัญด้านล่างก็จะเป็น กล่องสุ่มต้นไม้นะครับ จะให้ต้นที่แตกต่างกันนะครับ ยิ่งราคาแพงก็จะได้ของแรนะครับ ครับผมหน้าถัดไปกันเลยครับ หน้าถัดไปก็จะเป็น จุดขายมินิเกมนะครับ ซึ่งเรา สามารถเข้าไปดูได้ ใน More Way to Play นะครับ ตัวนี้จะราคาแพงพอสมควรนะครับ ซึ่งเราจะเก็บเหรียญ ไว้เพื่อ ซื้อพวกนี้นะครับ หน้าต่อไปนะครับ ก็จะเป็นมินิเกมอีกอันหนึ่งครับ ก็จะเป็น Last Stand นะครับ แล้วก็จะเป็นค้อนสำหรับทำให้ Zombie มึนนะครับ ตามด่านนะครับ เราก็ จะจบกับท้ายรถคุณเดฟ แค่นี้นะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรแล้ว ต่อไปครับ ที่เราปลดล็อกคือ More Way to Play นะครับ ก็จะเป็น โหมด Puzzle นะครับ แล้วก็มินิเกม แล้วก็โหมด Survival นะครับ Puzzle นะครับ เราปลดล็อกอะไรมาได้บ้าง ก็จะเป็น ไอ Zombie นะครับ แล้วก็ Last Stand นะครับ แล้วก็ West Baker นะครับ พวกนี้จะเป็น แค่แพ็คแรกนะครับ ถ้าแพ็คต่อไป เราก็สามารถซื้อได้นะครับ ครับผม เราไปดูอันถัดไปกันเลยครับ อันถัดไปก็จะเป็นมินิเกมนะครับ มินิเกมตอนนี้ เราปลดล็อกแค่ ชุดแรกนะครับ เป็นซอมโบตานี่นะครับ แล้วก็ จะมี แพ็คที่ 1 2 3 4 5 ต่อไปนะครับ คือเราสามารถซื้อเพิ่มได้นะครับ ก็จะเป็นมินิเกมต่างๆกันนะครับ หลากหลายรูปแบบ ครับผม อัน ถัดไปครับ ต่อไปก็จะเป็น โหมด Survival นะครับ โหมด Survival นี้ก็จะมี Survival Day นะครับ Survival Night Survival Pool นะครับสระน้ำนะครับ แล้วก็ Survival Fog ก็คือด่านหมอกนะครับ แล้วก็ Survival Roof นะครับ คือบนหลังคา แล้วก็ Survival Endless นะครับ ก็คือ เล่นไปเรื่อยๆครับ ไม่มีจบครับ ขึ้นอยู่กับเราว่า เราไปได้แค่ไหนนะครับ ครับผมเราก็จะไปดูโหมดถัดไปครับ ที่เราปลดล็อกนะครับ ก็คือโบนัสเกมนะครับ ตอนนี้เราปลดล็อกมาแล้ว แต่ว่า วันนี้ผมเล่นไปครบแล้วนะครับ ก็เลย เป็นป้ายธรรมดานะครับสำหรับโบนัสเกม อันถัดไปที่เราปลดล็อกอีก มาอีกนะครับ ก็คือ ตรงชื่อบ้านเรานะครับ ก็จะเป็น achievement นะครับ ก็จะมี achievement ต่างๆครับ ที่เราผ่านด่านมา มีหลายอย่างอยู่นะครับ ส่วนอันที่เป็นจางๆนะครับ เราต้องหาวิธีปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับ ครับผม ก็น่าจะหมดแค่นี้แล้วนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้เราจะพอกันแค่นี้ก่อนนะครับ เราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ช่วงนี้โควิดระบาดหนักมาก ออกจากบ้านอย่าลืมสวมแมสกันนะครับ ครับผม ด้วยความปรารถนาดีจากนาย Peanut นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย